มาใหญ่เหลือเกินครับอยู่ที่วันฉลองครับ ประมาณห้าสองอ้าวฟันเส้นที่ โป๊ะแผลของวันฉลองนี่มาติดหน้าของเป็นไทยแข้งซ้ายเป็นไทยโต้คืนด้วยแข้งซ้าย หมัดหนึ่งสอง แม่ซ้ายไม่โดนครับซ้ายไม่ถึงครับโดนวันฉลอง อ้าวเป็นขวา กำปั้นซ้ายครับ ย้ำไปที่แผลเดิมครับอ้าวแม่บวกศอกซ้ายครับถอยเหมือนกันครับเป็นไทยแต่ว่าถอยเพื่อตั้งรับแล้วก็สวนกลับมาด้วยแข้งซ้าย วันฉลองถีบนำแข้งซ้าย แข้งซ้ายครับวันฉลอง โอ้ยเป็นไทยจะสับศอกออกแข้งซ้ายไป ถึงตัวครับฟันศอกซ้ายเป็นไทยก็ฟันศอกซ้ายคืน ซ้ายไม่โดนครับแม่เหวี่ยงครับ งัดศอกขวา โอ้โหเมื่อสักครู่นี้เล่นงานเอาเป็นแตกเหมือนกันครับแฟนหมัดมวยครับ แม่บริเวณเปลือกคิ้วครับ เปลือกตาสิครับไม่ใช่เปลือกคิ้วเอาฟันศอกซ้ายวันฉลอง ตีเข่าซ้ายเป็นไทยโต้คืนด้วยเข่าขวา กำปั้นขวาครับ แทงเข่าขวามาหมัดหนึ่งสองสามอ้าวนี่แหละครับแตกเหมือนกันครับเป็นไทย สู้กันต่อครับสู้กันต่อยกสามครับแข้งซ้ายมาเป็นไทยออกแข้งซ้าย กำปั้นซ้ายครับ ก็พยายามย้ำไปที่แผลเดิมของเป็นไทยเหมือนกันครับวันฉลองเอาละครับคนละฝั่งละครับฝั่งขวานี่ของ โอ้โหฝั่งเดียวกันครับแต่ว่าหันหน้าก็หากันมันอยู่คนละฝั่งครับขวาเหมือนกันครับ อ่าแข้งซ้ายมา โอ้โหเลือด อยากกินลาบก้อยซกเล็กเหลือเกินครับตอนนี้ โอ้โห
โอ้ย
หมัดกับแข้งครับโอ้โหทีบก้นจับเบ้าลงไปครับ วันฉลองนี่ชูมือเลยโอ้โห เอาละครับย้ำไปที่เดิมครับอย่ากระพริบตาครับแฟนหมัดมวยครับเป็นไทยก็งัดศอกอ้าวโดนแข้งของวันฉลอง ฟันศอกซ้ายครับเป็นไทย ไม่ต้องสนที่อื่นเอาก้านคอเลยเอาบวกหมัดโอ้โหหน้าไงเหมือนกันครับวันฉลองครับหมดยกครับโอ้โห ให้จับเยอะ
ยังกินกินข้าวอยู่บางคนห้าทุ่มครึ่ง
ปล่อยตัวมาครับปล่อยตัวมายกที่สี่ครับยกสี่ครับน้ำเงินได้เปรียบห้าสี่เท่านั้นเองครับอ้าวโดนหมัดโดนหมัดโอ้โห เอาละครับเองมีหมัดข้ามีหมัดเองมีศอกข้ามีศอกอ้าวโดนกำปั้นซ้ายของวันฉลองครับเป็นไทย โอ้โห ทีบขวาครับวันฉลอง คือเป็นไทยอะเล็กกว่าครับเพราะฉะนั้นนี่ต้องต่อยละเอียดแล้วก็ต้องต่อยด้วยความรัดกุมครับ พยัญชาติสองร้อยสามสิบแปดคนกลับไปคนหนึ่งโอ้ยเดี๋ยวค่อยมาเล่าเรากันต่อแล้วกันถีบซ้าย ยังไงครับ อ้าวเขี่ยขาหน้าโดนแข้งซ้ายของวันฉลองเอาถีบขวา งานศอกซ้ายครับเป็นไทย จะฟันศอกซ้ายครับเป็นไทยครับโอ้โหไม่รู้เลือดใครเป็นเลือดใครนะครับโอ้โหโยนเข่าซ้ายหลังอยู่ฟันศอกขวามาฟันศอกซ้ายครับก็จะเน้นไปที่แผลเดิมเหมือนกันครับฟันศอกขวา เป็นไทยพยายามจะสอดใน แข้งซ้ายครับเป็นไทยกับปั้นซ้ายโอ้โหต่อยค่อมค่อมค่อมไปหน่อยครับอ้าวโห แขนสั้นกว่าขาครับโดนแข้งซ้ายเอียงครับ ทีบขวาครับเป็นไทยวันฉลองออกแข้งซ้ายโอ้โหโดนซ้ายอีกแล้ว ฟันศอกซ้ายครับเป็นไทย อ้าวรัดใต้ปีกเอาตีตีซ้ายครับวันฉลอง แข้งซ้ายครับวันฉลองพยายามจะบวกหมัดซ้าย ลาแล้วครับเป็นไทยกำปั้นซ้ายครับก็ต่อยไปที่เดิมครับ ออกแข้งซ้าย ซ้ายอีกทีหนึ่งอ่ะโอ้โหอุ้ยมีอาการครับซ้ายมีอาการเหมือนกันครับเป็นไทยโดนแข้งครับโอ้โห ซ้ายเอียงเอียง สู้ไม่สู้แข้งซ้ายครับอีกครั้งหนึ่งย้ำไปที่เดิมครับแข้งซ้ายโอ้โหไม่ไหวจริงๆครับ โอ้ คือต้องบอกแล้วก็ชมเชยเลยนะครับว่าทั้งคู่สู้กันได้น่าขนลุกจริงๆ หัวใจนี่แกร่งดังเพชรจริงๆครับแล้วก็เป็นไทยต้องบอกว่าเขาสู้จนหยดสุดท้ายของเขาจริงๆครับ
ค่ะ